กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าหน่อยนะคะ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะตามข่าว กดตะกร้าได้เลยนะคะ ไป นึกว่าแพรรี่เป็นคนใต้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะจนคนจันทบุรีค่ะคนจันทบุรี สั่งสิบห่อส่งวัดพระบาทน้ำพุได้เลยค่ะจะส่งไปที่ไหนได้หมดค่ะเขียนชื่อปลายทางได้เลยแต่กดตะกร้าก่อน สิบห่อได้ยี่สิบห่อได้ส่งทั่วประเทศค่ะส่งวัดพระบาทน้ำพุก็ยินดีค่ะแต่ช่วยต้องกดตะกร้าและใส่ที่อยู่ว่าวัดพระบาทน้ำพุนะคะของจะส่งไปถึงแน่นอนแต่คุณลูกค้าต้องจ่ายเงินด้วยค่ะอืม ถ้าคุณลูกค้าจ่ายเงินก็ได้แน่นอนค่ะ <laughs> ส่งหมดค่ะนะจะให้ส่งวัดพระบาทน้ำพุหรือส่งที่ไหนได้หมดเลยไปกดเลยค่ะ แต่คุณลูกค้าต้องกดและจ่ายเงินนะคะแล้วก็เขียนที่อยู่ปลายทางไว้ค่ะทางร้านจะจัดส่งให้ตามที่อยู่ปลายทางที่ระบุนะคะอืม ฉีดฉีดตะชุ่มฉ่ำไปเลยเนี่ยโอ้โห ฉีดตะชุ่มฉ่ำไปหมด กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อย ใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะแม่นะ เปิดปลายทางไม่ได้ค่ะเคยแจ้งไปแล้วว่าเปิดปลายทางไม่ได้สินค้าเสียหายค่ะ ของกินเปิดปลายทางไม่ได้เลยกับนิสัยคนไทยที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบนะคะส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่ง แล้วก็ร้านต้องมาแบกรับภาระความเสี่ยงมันไม่ใช่หน้าที่ร้านค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ร้านที่ต้องมาแบกภาระความเสี่ยง จากการเสียหายของสินค้าที่ลูกค้าไม่มีความรับผิดชอบ นะคะของตีกลับปุ๊บเสียหายทันทีเลยโดยเฉพาะทุเรียนทอดอย่างเงี้ยสมมติทุเรียนทอดแล้วส่งไปแพนใหญ่ๆส่งไปถึงลูกค้าไม่เป็นไรลูกค้าไม่รับอย่างเงี้ยตีกลับมาเละแล้วเราจะขายต่อให้ใครได้แล้วก็ขายต่อให้ใครไม่ได้ขายของกินไม่เปิดไม่เปิดปลายทางค่ะ ไม่เปิดปลายทางค่ะเพราะว่าไม่ไว้ใจลูกค้าบอกตรงๆไม่ไว้ใจลูกค้าค่ะบอกตรงๆเลย ลูกค้ามันมีทั้งลูกค้าดีลูกค้าชั้นเยี่ยม แล้วก็ลูกค้าชั้นเลว <laughs> จริงๆมีลูกค้ามีอีพวกแบบ F เล่น มีอีพวกแบบ F เล่นอะ F แบบ F แล้วไม่จ่าย F แล้วไม่รับ แล้วของตีกลับเจอไหมไม่เจอเหรอ
ไม่มี
อ้าว
จานน้องเอาลงมาแล้วเนี่ย
มาไหนอะ ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะ มึงดูในกระสอบในกระเป๋าดิ จะอยู่ในกระเป๋าอันนี้กระเป๋า กระเป๋าไอ้นั่นแหละ กระเป๋าไอ้เนี่ย
ไม่มีไม่มี
เออก็ดูแล้วไม่มีเมื่อวานอันนี้ไปคืน
ไม่มีเลยนี่
อันนี้ไปคืนแม่ครับ
ดีมันไม่กัดเอา
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ เอออันนี้ดีกว่า อันนี้มันอันใหญ่มันหวีได้สะใจดี เออ โอเค <laughs> พี่พี่แพรรี่หนูสงสัยนอกเรื่องถ้าโกนผมตลอดมันจะไม่ค่อยขึ้นไหมไม่ไม่ไม่ทุกคนค่ะ ไม่ทุกคนแต่ว่ามันก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่าการที่โกนน่ะนะใบมีดมันคมใช่ไหมแล้วบางทีมันมันถากอ่ะมันจะทำลายราก รากผมมันจะทำลายรากผมทำให้รากผมอ่อนแอแล้วถ้าเป็นเคสยิ่งไม่บำรุงไม่ดูแลโอกาสที่ศีรษะจะบางมีเยอะมาก มีเยอะค่ะเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้แต่ก็ไม่ทุกรูปนะคะไม่เสมอไป ไม่ทุกรูปแต่มีโอกาสค่ะมีส่วน แล้วก็มีโอกาสที่จะทำเพราะว่ารากผมมันโดนทำลาย รากผมมันโดนทำลาย ไปทุกคนอีกสองบ้านค่ะกดเลยแม่อีกสองบ้าน อีกสองบ้านค่ะอีกสองบ้านค่ะกดไปเลย ช่วยกันเร็ว อีกสองบ้านค่ะเร็ว ช่วยช่วยกัน ไป อีกสองบ้านเท่านั้นค่ะขออีกสองบ้าน ใครใจดีกดตะกร้าหน่อยนะคะอีกสองบ้านแค่นั้นค่ะไป กวนมีทอดมีกดตะกร้าเลยค่ะสองบ้านไปจบจบ ตอนนี้ขึ้นฮอตเจ็ดสิบหกแล้วนะคะทุเรียนทอดขึ้นฮอตเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะขอสองบ้านสำหรับวันนี้ค่ะกดตะกร้าเลยไปสองบ้านแล้วไปต่อสองบ้านแล้วไปต่อนะคะกดทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนให้หน่อยทุเรียนกวนก็ number one นะคะอร่อยนะคะ สั่งของที่ฉันไปลองกินเถอะค่ะแล้วคุณพี่จะติดใจ อีกสองบ้านค่ะกดได้เลย สองบ้านกดได้เลยค่ะกวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า ทอดมีกวนมีใจดีกดตะกร้านะคะ ไป ไป กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ สองบ้านนะคะแม่สองบ้านค่ะไป ไป ใจดีกดตะกร้าเลยสองบ้านนะคะกดไปเลยสองบ้านนะคะกดมา ใจดีกดมาใจดีกดมาสองบ้านเท่านั้นจ้ะไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านสวัสดีค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านไปอืมหายป่วยแล้วใช่ไหมดีขึ้นเยอะแล้วจ้ะ ดีขึ้นเยอะแล้ว วันนี้เริ่มเป็นนิทานน้ำเย็นได้แล้วไม่เจ็บคอแล้วไม่มีไข้แล้ว ไม่มีไข้ไม่เจ็บคอ ได้ได้นอนเยอะก็ดีขึ้นค่ะ คนป่วยสิ่งที่ต้องทำก็คือการพักผ่อนเท่านั้นเลย สิ่งที่ต้องทำคือการพักผ่อนเท่านั้นเลยเสียงใสเลยใช่ค่ะเมื่อวานยังแบบยังมีแบบเจ็บคอบ้างอะไรบ้างวันนี้ไม่มีเมื่อวานมีหนักหัวมีอะไร เดี๋ยวจะไปนวดสักหน่อยนวดหน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวสักสี่โมง นวดแข้งนวดขาซะหน่อย สีผ้าม่านสวยสีแบบอะไรอ่ะ สไตล์เหมือนกำแพงดิฉันน่ะสีควันบุหรี่ เดี๋ยวบ้านใหม่ก็จะเอาแบบสีม่านประมาณผ้าม่านประมาณนี้แหละแต่ต้องเอาเกรดดีกว่านี้นิดนึง เพราะว่าหลังนู้นมันใหญ่กว่าหลังนี้ แต่ชอบแบบม่านแบบเนี้ยม่านแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องแบบ ไม่ชอบแบบม่านหลุยม่านอะไรอะมันดูไงไม่รู้ <laughs> ม่านผ้าม่านหลุยม่านอะไร อืม แต่บ้านดิฉันเนี่ยเละหมดเลยผ้าม่าน เละเพราะว่าเลี้ยง เลี้ยงแมวค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ต้องทำใจนะคะถ้าใครจะแบบ ใครแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ก็ต้องทำใจเพราะว่าเละแน่นอนใช่ถ้ามีหมามีแมวเละ เละดิฉันบอกเลย กดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะหกร้อยเก้าสิบแปดท่าน กดตะกร้าได้เลยค่ะ แม่หนึ่งบ้านนะคะใครใจดียังได้อยู่นะ ไป กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าขอบพระคุณค่ะ สวัสดีเจ็ดร้อยคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะและขอบคุณสำหรับสามสิบออเดอร์ จากคนใจดีจากผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดแล้วก็ทุเรียนกวนนะคะ ไปไปต่อค่ะไปต่อเราจะไปต่อ ได้รับสินค้าแล้วค่ะกวนสองแพ็คอร่อยมากไม่หวานมาก นี่คุณพี่แหม่มนะคะ คุณพี่แหม่ม พัทลาขอบคุณค่ะ ทุเรียนกวนเราทำสวยมากนะเป็นลายเป็น เป็นลายดอกไม้นะคะสวยน่าทานน่ารับประทาน จริง สวยมากน่าทานมาก ใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะควรมีทอดมีค่ะไป พี่แหม่มขอบคุณนะคะอุดหนุนไปสองแพ็คขอบคุณค่ะกับเจ็ดร้อยหกสิบสามท่านตอนนี้นะคะอืม กับเจ็ดร้อยหกสิบสามท่าน ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนอุดหนุนนะคะอืม นั่นแหละไปมากบ้างน้อยบ้างช่วยๆกัน ช่วยๆกันไป support ให้กำลังใจ ช่วย support กันช่วยกำลังใจกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ สักคนละบ้านสองบ้าน สักคนละบ้านสองบ้าน ได้รับแล้วไม่หวานมาก หกร้อยแปดสิบแปดท่านสวัสดีค่ะ ไปแม่เร็วช่วยกัน <coughs> มาแม่เร็ว กดตะกร้าค่ะกดตะกร้า กดตะกร้าเลย หกร้อยสามสิบท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีใครที่เพิ่งเข้ามาช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะไป ใครที่เพิ่งเข้ามาช่วยกดตะกร้าด้วย อุดหนุนกันไปคนละบ้านสองบ้านไปทุกคน อืมไม่เกินใจคนละบ้านสองบ้านไป ส่งทันทีวันพรุ่งนี้นะคะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีสนใจก็กดตะกร้ากันไปเลยสนใจก็กดตะกร้ากันไปเลย สั่งปุ๊บส่งปั๊บ ได้ของทานเร็วแน่นอนได้ของทานเร็วแน่นอน ใจดีกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ปลาย หกร้อยสิบแปดท่านปะช่วยช่วยกันอืม ช่วยช่วยกัน กำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่ง <coughs> ไปทุกคนไป ช่วยกันนะไปแล้ว สักคนละหนึ่งออเดอร์มาแล้ว เพิ่งเข้ามาแต่ยังไม่มีตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยนะคะเออดิฉันก็เชียร์สำหรับ เอฟ ซี ที่พอมีงบจะอุดหนุนนะคะใครที่ไม่มีงบไม่เป็นไรค่ะเข้าใจอยู่ นะคะความทรงจำหายท่านว่าอ้าวเออทำไมความทรงจำหายอ่ะ อืม เออความจำสั้นแต่รักฉันยาวโอเค ความทรงจำหาย <laughs> โอ๊ย ไปเรื่อย ไป